5 ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับครีมกันแดดวันนี้นะคะ จะมาไขข้อข้องใจว่าครีมกันแดดเนี่ยเป็นไอเทมจำเป็น แต่เมื่อเราเข้าใจผิด อาจจะทำให้เราเนี่ยทาน้อยไป หรือทาผิดวิธีได้ ข้อนี้สำคัญนะคะ ใครที่อยากสวยใสไร้ฝ้าต้องติดตามเลยค่ะ กับความเชื่อแรกที่ผิดนะคะ นั่นก็คือการที่เราคิดว่าต้องไปเลือกครีมกันแดดมี SPF สูงๆ ถึงขนาดเป็นร้อยเลย อันนี้เข้าใจผิดค่ะ การที่เลือกก็คือสักประมาณ SPF 50 อันนี้คือเหมาะสมแล้วดีแล้วใช้ได้แล้วนะคะ เพราะการทาไม่ได้ขึ้นอยู่ SPF อย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ถูกต้องในการป้องกันผิวเรา ถ้าทาน้อยๆ เราเลือก SPF สุดโต่งไปเลยเป็นร้อยๆ แต่ทานิดเดียวก็ไม่เห็นผลในการกันแดดค่ะ เพราะว่าระหว่างวันเนี่ยเราเจอแดดนะคะ เหงื่อเราก็ออกครีมกันแดดมันก็จางออกไปได้ ไหลออกไปได้ เราก็ต้องทาซ้ำอยู่ดีการทาจึงสำคัญปริมาณนะคะ ถ้าทาชนิดแบบครีม ใช้ครีมกันแดด ต้องทาให้ได้ถึง 2 ข้อนิ้วชี้แบบนี้ และถ้าทาชนิดน้ำก็เป็นเหรียญ10นะคะ 2 วง จึงจะป้องกันผิวเราได้อย่างมีประสิทธิภาพกับแดดค่ะข้อที่ 2 ความเชื่อผิดๆก็คือคิดว่าการทาครีมกันแดดที่มากเกินไป จะทำให้เป็นมะเร็งผิวหนัง อันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ามีบทวิจัยของทางออสเตรเลีย ประเทศออสเตรเลียเนี่ยวิจัยมาว่าคนที่ทาครีมกันแดดอยู่เป็นประจำ 75% จะทำให้มีเกราะคุ้มกันเป็นมะเร็งผิวหนังได้น้อยกว่าคนที่ไม่ได้ทาครีมกันแดดค่ะ ดังนั้นนะคะ เราต้องทาครีมกันแดดไม่ใช่ไม่ทา การไม่ทาเนี่ยแล้วออกไปลุยแดดกันกลางแจ้ง โอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งผิวหนังมีมากกว่าค่ะ ข้อที่3นะคะ ความเชื่อผิดๆก็คือการที่เราไปเลือก เครื่องสำอางที่มีครีมกันแดดผสม เช่น SPF 25 20 15 30 พวกนี้ แล้วคิดว่าไม่จำเป็นต้องทาครีมกันแดดแล้ว ผิดนะคะ ความเชื่อนี้ เพราะว่าเครื่องสำอางเมคอัพอันนี้ต้องบอกว่าเป็นแยกอีกประเภทหนึ่ง ไม่ใช่สารกันแดด ถ้าเกิดว่าจะกันผิวเราจากฝ้ากระจุดด่างดำ คุณต้องใช้ครีมกันแดดอยู่ดี และไม่เอามาบวกกันนะคะ หลายคนถามว่าเมื่อทาครีมกันแดด SPF 50 แล้ว เราทาแป้งพับมันมี SPF 15 อยู่ในนั้น 50 บวก 15 เราได้ 65 ไหม อันนี้ไม่ใช่นะคะ เราไม่มาบวกกันทั้งสิ้น คิดเฉพาะครีมกันแดดที่ทาค่ะ ดังนั้นครีมกันแดดจำเป็นนะคะ ต้องทา ไม่ได้คิดว่าเอาเมคอัพมาทาแล้วก็จบค่ะ 4 นะคะ ก็คือในเรื่องของการทาครีมกันแดดยังจำเป็น ถ้าคุณอยากจะขาวใส ไม่ใช่ไปพึ่งครีมขาวไวใสเร็ว หลายคนอาจจะคิดว่าอยากจะขาวใส อยากจะดูหน้าใสๆไม่หมองเนี่ยต้องไปหาครีมขาวใสมาใช้ อันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าใครไปใช้แล้วหลงไปใช้ครีมที่มีสารแรงกัดลอก แทนที่จะได้ผลดีทำให้หน้าคุณพังด้วย แต่ประเด็นเลยเมื่อเด็กๆเนี่ยเกดก็คือมีประสบการณ์นะคะ เคยดำคล้ำมาก่อน แต่พอเรารู้จุดแล้วว่าแดดเนี่ยแหละทำให้เราเนี่ยดำคล้ำพอเรามาใช้ครีมกันแดดได้อย่างถูกวิธี โอกาสขาวใสมีค่ะ ผิวเราก็จะดีขึ้นได้ ไม่ได้พึ่งครีมขาวใสอย่างเดียวนะคะ เราไม่ได้พึ่งเลย เอามาใช้ครีมกันแดดนี่แหละช่วยได้แล้ว และความเชื่อผิดๆข้อที่ 5 นะคะ นั่นก็คือเมื่อเราใช้ครีมกันแดดแล้วแพ้ไม่ต้องใช้มันซะ อันนี้ไม่ได้ค่ะ หลายคนมาปรึกษาว่าเคยมีปัญหาว่าทาครีมกันแดดแล้วคัน ผื่นขึ้น เหนียวเหนอะหนะไม่ชอบ ก็เลยไม่ทามันซะอย่างนั้น อันนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าแสงแดดคุณยังโดนอยู่ทุกวัน แสง UV แสงสีฟ้าจากจอมือถือกระตุ้นฝ้าทั้งนั้นเลย ถ้าไม่ใช้อันนี้ทำให้ฝ้าขึ้น แต่เราสามารถเลือกได้ครีมกันแดดที่เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย ก็คือเป็น Physical Sunscreen ที่มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์หรือซิงค์ไดออกไซด์ก็จะเหมาะกับผิวแพ้ง่าย วันนี้เกดมีแนะนำนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวก ตัวนี้ก็คือเป็น Physical Sunscreen ที่มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ไม่เหนียวไม่มันไม่วอกไม่เยิ้ม แล้วก็เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายเข้าได้ทุกสีผิวด้วย ขนาดใหญ่บึ้ม 100 กรัมอย่างนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งหน้าและตัว ไม่อุดตันล้างออกง่ายแนะนำค่ะ แต่สำหรับคนที่มีฝ้าแนะนำการบำรุงนะคะ ใช้นี่เลยเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY จะช่วยลดเม็ดสีเมลานิน แล้วก็เติมน้ำให้ผิวยกกระชับผิวด้วย โดยใช้ร่วมกับการกันแดดส่วนการล้างหน้าแนะนำตัวนี้ค่ะสบู่ปลอดภัยไร้สารจาก KETHY นะคะ ชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษทักเกตได้ค่ะ